นี่เราจะต้องซื้อถาด ถาดที่จริงซื้อตั้งเยอะ ซื้อตั้งหลายใบละ ไม่เหลือสักใบ หายไปไหนไม่รู้ พอคิดได้ก็นึกขึ้นได้ก็อ้าว หายไปตั้งนานแล้ว ไม่เห็นตั้งนานแล้ว <laughs> เป็นเช่นนี้ เพิ่งทำเป็นได้ครั้งที่สองค่ะเพื่อนๆ ขนมหม้อแกง <laughs> ขนมกระทะ เดี๋ยวทำไปทำไปก็เก่งเองนะ ชำนาญเอง ขนมหม้อแกง ขนมหน้าไหม้ อยากทำขนมเปียกปูน เปียกปูนอ่า สีดำอะค่ะ กากมะพร้าวอะค่ะ <laughs> ชอบกินหอม หอมกากมะพร้าว มะพร้าว แม่ครัวอยู่นี่ค่ะ กี่โมงกี่ยามแล้วไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวนะ ขอดูเวลาก่อนเนาะ กี่โมงแล้วเอ่ย จะห้าโมงอยู่แล้วมั้ง นี่ยังโชคดีนะ น้องเขยเข้ามาเอาแหน่ไปปล่อยในบ่อ